สถิตในดวงใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการปปช.ข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Corruption Hunter สู้หยุดโกง รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันการให้และการรับสินบน รวมถึงการทุจริตคอร์รัปชันมีความเปลี่ยนแปลง มีความซับซ้อน เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้รายการ Corruption Hunter เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กัน โดยดร.มานะ นิมิตมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทย จะมาให้ความเห็นและก็ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปติดตามรับชมกันค่ะ
วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของสินบนนะครับ สินบนคำนี้นะครับ ติดปาก ติดหู แล้วก็ติดสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ทำไมยังอยู่ และสินบนคืออะไรจะแก้ได้ไหมนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับดร.มานะนิมิตมงคลนะครับเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ
เรียกอาจารย์นะครับ
ครับผมยินดีครับ
เรื่องของสินบนอาจารย์ครับ เราได้ยินมานานมากเลยแต่สินบนจริงๆนี่คืออะไรครับ
ใช่
และอะไรที่เราถึงบอกว่าอันนี้คือสินบนบ้าง
สินบนอยู่คู่กับสังคมไทยมานานมากเลยนะครับ
นานมาก
ถ้าถามนานแค่ไหนเนี่ยต้องบอกว่าเราเคยเรียนบทกลอนศรีปราชญ์ใช่ไหม
ครับ
แหวนนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการแสดงการตั้งคำถามแสดงเพื่อให้แสดงความโปร่งใสแล้วว่าเฮ้ยคุณไปรับสินบาทค่าสินบนอะไรกันมาหรือเปล่า
แหวนมาจากไหน
นะครับ สินบนเนี่ย บ้านเราอาจจะถ้าย้อนไปอาจจะพูดว่าคนไปกินสินบาทค่าสินบนไปช่อราดบังหลวงนะครับแต่มาในยุคหลังเนี่ย
ครับครับ ครับ
คำเรียกเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปครับอาจจะเรียกเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาเรียกเป็นเงินสวยเงินใต้โต๊ะ
ครับ
แต่ถ้าเรียกให้พวกข้าราชการพวกเจ้าหน้าที่รัฐเขาอยากเรียกให้ดูดีหน่อยนะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นค่าอำนวยความสะดวกเป็นค่าบริการ
ครับ ค่าดำเนินงาน
ค่าดำเนินงานค่ามองไม่เห็น นี่อย่างนี้ก็มีนะ
ครับ
ครับแต่โดยสรุปก็คือว่ามันเป็นเงินที่ประชาชน
อืม
ธรรมดาหรือจะเป็นคนทำมาหากินพ่อค้านักธุรกิจตั้งแต่รายเล็กๆรายย่อยพวก
ครับ
หาบเร่แผงลอย
อืมๆ
จนถึงผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์คนทำธุรกิจพันล้านหมื่นล้านเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้อำนาจทำอะไรบางอย่างให้เขา
ครับ อืมนี่อาจารย์พูดแต่ว่าสินบนเป็นเงินเงินเงินแต่จริงๆนอกจากเป็นเงินนอกจากเป็นธนบัตรเป็นแบงก์เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
โอ้ได้สิ คือเราเคยได้ยินไหมว่าบางทียิ่งถ้าเป็นคนตำแหน่งใหญ่ๆโตๆนะคนเป็นนักการเมืองหรือคนที่เป็นข้าราชการใหญ่เป็นอธิบดีเป็นปลัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ อืม ครับ
ได้หุ้นจากบริษัทจากนักธุรกิจ
อืมอ๋ ออืมๆ ครับ
เฮ้ยบางคนได้รถเก๋งคันงาม
อืม
นะเป็นรถราคาหลายๆล้านบาทอย่างเงี้ย
โอ้เพิ่งมีข่าวไม่นาน <chuckles> ครับอืมอ๋อเป็นสิ่งของก็ได้
ครับ เป็นสิ่งของก็ได้คุณเอาไปใช้เลย2
อืม
ปี 3 ปีนะครับ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรมีบางรายอาจจะมีคนขับ
ครับอืม
ให้ด้วยมีเงินเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายไปตัวนี้เขาก็รู้กันว่ามันคือสินน้ำใจประเภทหนึ่งแต่สินน้ำใจแบบนี้เนี่ยมันทำความเสียหายสร้างความวิบัติให้กับสังคมไทยครับให้กับประเทศชาติไทยครับ
ครับ อืม อุ๊ย ชอบคำนี้จังเลยครับสินน้ำใจ มันเหมือนมีเส้นบางๆคั่นอยู่ระหว่างสินน้ำใจกับ สินบนนะครับอย่างงี้
ครับถูกเลยคือ เราคนไทยเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าบอกว่า ทำอะไรแบบมีน้ำใจให้กันเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะ
อืม ครับ
เราชอบนะเพราะฉะนั้นไอ้บรรดาคนขี้โกงเนี่ยมันก็จะ จริงๆแล้วเขาละอายอ่ะเขาก็รู้ล่ะมันเป็นเงินชั่วเงินบาปนะไปเอาของชาวบ้านเข้ามาไปรีดไถเข้ามาแล้วมันทำให้บ้านเมืองเสียหายนะครับแต่เพื่อทำให้เขาสบายใจนะเขาก็เลยว่าเอาหน้าเรียกว่าเป็นเงินค่าสินน้ำใจก็แล้วกันบางทีนะ
อืม ครับ อืม ครับ
คนให้เนี่ยแหละที่ทำผิดนะหรืออยากได้อภิสิทธิ์ ใช้เส้นสายอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับจะเอาเงินไปให้เขาก็บอกว่าเอาหน้าท่านครับอันนี้ถือเป็นสินน้ำใจก็แล้วกันนะ
อาครับๆอืม
ผมให้ผมช่วยดูแลก็แล้วกันแต่จริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างรู้นี่คือเงินบาป
ครับ อืม อืมอ้าวอาจารย์แล้วที่ผมเห็น เป็นข่าวเป็นข้อมูลที่บอกว่าไม่รับเกิน3,000บาทอย่างเงี้ย ที่เขาบอกว่าเออมาให้ได้อย่างนักการเมืองเงี้ยจะไม่รับของเกิน3,000บาทเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสินบนอะไรไหมครับ
อันนั้นเป็นข้ออ้าง
อืม
นะครับคือ ตามกฎหมายเลยนะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลอื่นเนี่ย
ครับ
บาทเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้อา
แต่ ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็มีการหยวนให้ตามกฎหมายปปช.ว่าถ้าเป็นเรื่องตามศีลธรรมจรรยานะเช่นในเทศกาลปีใหม่หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไปบรรยายไปสอนไปเปิดการอบรมให้นะครับอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีค่าตอบแทนให้
อืม ครับ อืม ครับ อืม
มีกระเช้าให้แต่ต้องรวมกันแล้วเนี่ยราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะครับหรือ
อ๋อ
ถ้าเป็น
ครับ
คนที่เป็นเครือญาติเป็นญาติเป็นคนรู้จักกันเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องเนี่ย จะเอามาให้เนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้ก็ให้ได้คือตามกฎหมายเขาก็เข้าใจความเป็นธรรมชาติของมนุษย์
อืม มันก็เหมือนมีช่องโหว่อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับแต่ในความเป็นจริงนะ
อืม
อาจจะไม่เกิน 3,000 บาทก็ได้เพียงแต่ว่าไอ้ด้านใต้ของส้มของแอปเปิลหรือของผ้าขาวม้าเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันมีเงินสอดอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนทุกวันนี้ก็ยังทำกันอยู่รู้กันอยู่ครับ
ครับ ครับ โอ้โฮพออาจารย์พูดอย่างงี้ว่าทุกวันนี้ยังทำกันอยู่จริงๆเรื่องของสินบนในสังคมไทยทุกวันนี้มีการตื่นตัวยังไงบ้างครับ
เป็นที่น่ายินดีมากนะคือ
อืม
เราทุกคนรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ย คอร์รัปชันอ่ะมันทำร้ายบ้านเมืองมาก
อืม ครับ
มันทำให้กระบวนการยุติธรรมของเราอ่ะบิดเบี้ยวมันทำให้สังคมไทยเนี่ยเกิดความเหลื่อมล้ำสูง
อืม ครับ
นะครับ คนเอาเปรียบคนไม่ซื่อสัตย์มันสร้างปัญหาต่อเนื่องในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ไม่ดีสังคมเราก็เกิดความแตกแยกครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการรณรงค์ของปปช.
อืม
นะเมื่อมีการรณรงค์ของภาคเอกชนทำในสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
คนเริ่มเข้าใจ
อืม
นะแล้วก็เริ่มตื่นตัวที่จะต่อต้านคัดค้านมากขึ้นนะครับ
ครับอืม
แต่มันก็ยังไม่ทันและก็ไม่เพียงพอกับสิ่งที่ซ่อนเป็นปัญหาอยู่
ครับ
ในหมู่คนที่ ยังระโมบโลภมากอยากได้ผลประโยชน์อยู่นะครับ
อืม ครับ
แล้วบางคนเนี่ยก็แกล้งหลับตาสักนิดนึงแล้วก็บอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นสินน้ำใจอย่างที่เราคุยกันว่ามันอยู่ภายใต้เส้นบางๆ
อืม ครับอืมสมมุติถ้าในเชิงกฎหมายจริงๆ คนที่ให้สินบนกับคนที่รับสินบนเนี่ย มีความผิดยังไงบ้างครับ
ผิดทั้งสองฝ่ายเลย
คือผิดแน่นอน
ผิดทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
แต่โทษที่จะได้รับอะครับ
คนให้ผิดกฎหมายอาญา
อืม
แน่นอนนะ
ครับ
คนรับเนี่ยผิดกฎหมายอาญาด้วยผิดกฎหมายปปช.ด้วยนะครับแล้วยังอาจจะผิดกฎหมายอื่นๆนะเช่นอาจจะไปผิดพรบฮั้วอาจจะไปผิดพรบฟอกเงินนะครับหรือ
อืม ครับ ครับ
อาจจะไปผิด เรื่อง วินัยร้ายแรง
อืมอืม
นะในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับทุกคนก็มีความผิดทั้งนั้นเลยครับ
ครับ อืม
ขณะเดียวกันครับเรา ภาครัฐเนี่ยมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหา
ครับ
ปปช.เองก็พยายามเสนอมาตรการใหม่ๆเช่น ในแต่ละหน่วยงานเนี่ย มันจะต้องมีกลไกมีระบบการตรวจสอบ
อืม
พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่
ครับ
ว่าคุณใช้อำนาจใช้ดุลพินิจจะเซ็นชื่อแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
ถูกต้องไหมเป็นไปตามระเบียบไหมโปร่งใสไหมมันมีกลไกเหล่านี้อยู่นะ
อืม และในเชิง บทลงโทษจริงๆถ้าผมติดสินบนผมให้ส่วยอย่างเงี้ยทางอาญาเท่าไหร่ต้องติดคุกเท่าไหร่ต้องเสียค่าปรับเราดูจากอะไรในการที่จะกำหนดบทลงโทษนะ
ครับ
จำนวนเงินนะหรือว่า
คือพอมันเป็นคดีคอร์รัปชัน
ครับ
นะครับ สู่การพิจารณาของปปช.เนี่ยประการแรกเลยก็คือว่าคดีมันไม่มีหมดอายุความนะ อันนี้เนี่ยก็คือ กำลังจะบอกว่า โกงไปเนี่ยเอาเงินมาใช้ยาก
อืม
โกงแล้ว โอกาสที่จะถูกตรวจจับตรวจสอบได้ย้อนหลัง
ครับ อืม
มันมีมากและอาจจะกลายเป็นชั่วชีวิตของคุณเลยก็ได้นะครับถูกจับได้โดนลงโทษติดคุกติดตารางไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
สังคมยังด่าประนาม
ฟังอาจารย์พูดมาตอนนี้สังคมตื่นตัวโอเคเริ่มมีคนให้ความสำคัญกับเรื่องคอร์รัปชันเรื่องของสินบน ก็ยังเห็นค่าก็ยังมีเรื่องของพวกนี้อยู่ และจริงๆจะแก้ได้ไหมครับอาจารย์
แก้ได้
โอ้ยืนยัน
คอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำลายสังคม
ครับ
ทำลายอนาคตของคนไทยของลูกหลานของเรานะครับ
อืม ครับ
เราเห็นว่าในหลายประเทศเนี่ยเขาสามารถที่จะควบคุมคอร์รัปชันได้
ครับ
เราชอบพูดถึงฝรั่งเนาะประเทศทางยุโรปอังกฤษอเมริกาทางสวีเดนนะครับเราพูดถึงสิงคโปร์เฮ้ยคอร์รัปชันเขาน้อยมากเลยคนญี่ปุ่นคนเกาหลีคอร์รัปชันเขาน้อยมากเลย
อืม ครับ อืม
คนไทยไม่ใช่คนเลวไม่ใช่คนโง่กว่าเขา
อืม
เขาทำได้เราต้องทำได้เพียงแต่เราต้องอาศัยความร่วมมือของคนไทยที่ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ที่สำคัญคือ เราคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องลงมือช่วยกันไม่ว่าคุณมีอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่อยู่ในสังคมอะไรนะครับใครทำอะไรได้ก็ทำสิ่งที่เราพยายามทำกันมาก็คือบอกทางภาครัฐเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ให้ ปฏิรูประบบการบริการประชาชนนะเอาเทคโนโลยีมาใช้
ครับ อืม
นะครับมีการบริการออนไลน์มี e-service นะครับการออกใบอนุญาตอนุมัติเนี่ยก็ทำกันออนไลน์เลยนะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวระบบเนี่ยมันก็จะตรวจสอบย้อนหลังได้ว่า
ใช้ระบบมาเทคโนโลยีครับ
ไอ้โต๊ะไหนไอ้เจ้าหน้าที่คนไหนดึงเรื่องถูกเรื่องถ่วงเรื่องเอาไว้หรือแกล้งคนมาติดต่อแกล้งประชาชนที่ไปยื่นเรื่องขอรังวัดทำโฉนดที่ดินแยกโฉนดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อ ครับ อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะ
ในทางภาครัฐปรับระบบ
ต้องทำให้ได้
อืมครับ
มันมีบางอย่างที่ปรับปรุงบริการดีแล้วเราเห็นได้ชัดอย่างเช่นทุกวันนี้การทำพาสปอร์ตเร็วมากเลยวันหนึ่ง2วันเสร็จแล้ว
ครับ อืม อา มีระบบอืม
กรมขนส่งทางบก เคยทำบัตรประชาชนเคยต่อทะเบียนรถยนต์พวกนี้มีปัญหาเสียเวลามากจนคนต้องจ่ายเงิน
ครับ อืม ครับ
ทุกวันนี้ระบบมันดีขึ้นคนก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงิน
อืม อืม
เห็นไหมครับแม้ถ้าราชการพัฒนามาอีก
ครับ อืม
มันก็จะช่วยได้มากเลยนะครับเป็นหลักเลย
ครับ อืม พอฟังแบบนี้แล้วจริงๆเลยเรื่องการแก้ไขคอร์รัปชันเรื่องสินบนเนี่ยต้องทุกฝ่ายพร้อมกันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจริงๆ ก็คือมันเป็นการต้องร่วมกันทำจริงๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะเกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ ความคิดเห็นอาจารย์ บอกแก้ได้แน่นอน เราจะทันเห็นไหมครับ
ทัน ผมมั่นใจว่าทันครับวันนี้เนี่ย โดยระบบ สารสนเทศนะครับเทคโนโลยี
อืม เทคโนโลยี
IT
ครับ
AI โอ้โหมันมาพร้อม
ตรวจสอบได้ครับ
หน่วยงานภาครัฐเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาลงเงินเป็น ผมไม่รู้ว่ากี่หมื่นล้านนะ
อืมอืม
กับพวกระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
กับระบบพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะ
อืม
เรามีการพัฒนากฎหมายหลายๆฉบับ
ครับ
ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะประชาชนมีความตื่นตัวขนาดนี้เรามีโทรศัพท์มือถือ
ครับ
นะครับ
ง่ายขึ้น
อะไรไม่ดี ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอบันทึกเสียงอันนี้เป็นหลักฐานเราใช้ให้เป็นประโยชน์นะเพราะฉะนั้นต้องเร่งเวลาครับ
หลักฐาน ครับ อืม ครับ อืม
ทำร่วมมือกัน
ครับ
ช่วยกันนะครับหัวไม่โกงหัวไม่จ่ายใต้โต๊ะอันนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนครับ
อืม อืม ครับอืม
คุณผู้ชมรับทราบแล้วนะคะว่าการทุจริตคอร์รัปชันการให้และการรับสินบนนั้นในปัจจุบันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของการให้เงินทองเสมอไปค่ะ การที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันหรือการให้สินบนต่างๆไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะมีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหานี้แต่คือความพร้อมใจและการช่วยกันของพวกเราทุกคนค่ะเพื่อให้การทุจริตคอร์รัปชันหายไปจากสังคมไทยค่ะ ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ายังคงอยู่กับรายการ Corruption Hunter สู้หยุดโกงค่ะ
ฉันชื่อฤทัย ที่มาเป็นครู เพราะฉันมีความฝันตั้งแต่เด็กๆ ว่าอยากเป็นแม่แบบที่ดีของเด็กนักเรียน เอาใจใส่พวกเขา ดูแลพวกเขา
นี่ข้าวกลางวัน
ขอบคุณครับครับ
มีนมด้วยนะครับดื่มนมเยอะๆจะได้ตัวสูงๆนะครับแล้วก็ทานให้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้พวกเขาเป็นคนดีของสังคม
นี่เลย ถ้าโตไปไม่โกงเราต้องมี4 ข้อนี้นะคะ
มีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้า
2
แต่ฉันกลับ
นี่ครับครู แต่ของพวกนี้มันหมดอายุแล้วแต่ถ้ารอบหน้าครูเอาอีก ผมจะเพิ่มให้ครูเป็น2 เท่าเลย
กลับทิ้งอนาคตของตัวเอง ทุจริตอย่าคิดว่าจะรอด
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Corruption Hunter ค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันนักลงทุนต่างประเทศนะคะ มักจะมองดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือว่าค่า CPI เป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจในแต่ละประเทศค่ะ ซึ่งหลายประเทศก็ยอมรับในเรื่องของการวัดคะแนน CPI นะคะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้จะสามารถวัดความโปร่งใสได้มากน้อยเพียงใด วันนี้รองศาสตราจารย์ ดร.จุรี วิจิตรวาทการ ประธานมูลนิธิองค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทย ท่านมาพูดถึงดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือว่าค่า CPI เป็นอย่างไรบ้าง ติดตามรับชมค่ะ
เราจะมาพูดคุยในหัวข้อของการเสริมสร้างสังคมโปร่งใส ไร้ทุจริตนะครับคำนี้เป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่เราได้ยินบ่อยมากแต่การจะสร้างสังคมโปร่งใสต้องทำอย่างไรและมีเครื่องมืออย่างไรบ้างนะครับวันนี้มาพูดคุยกับทางรองศาสตราจารย์ดร.จุรี วิจิตรวาทการนะครับท่านเป็นประธานมูลนิธิองค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทยครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ
อ่าฮะ
คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยสังคมโปร่งใสสังคมไร้ทุจริต
ค่ะ
มันมีตัววัดหรือมีตัวชี้วัดไหมครับว่าสังคมนี้โปร่งใสนะสังคมนี้สุจริตนะ
ก็คงไม่ใช่วัด100% คงไม่มีอะนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่า มันมีเครื่องดัชนีตัวชี้วัดที่เขาใช้มา
อืม
20 กว่าปีแล้วทำมา
ครับ
20 กว่าปี ก็คือตัว CPI ที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะฮะ
ครับอืม
Corruption Perception Index ที่เขาทำกันมาหลายหลายปีทุกปีจะวัดไปเรื่อย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเครื่องมือที่ทั่วโลกยอมรับ
อ๋อทั่วโลกยอมรับเลยเหรออืม
ทั่วโลกยอมรับ
ครับ
มากไม่มากก็น้อย เพราะว่าไม่มีใครทำแต่ใช้
อืม ครับ
การสำรวจรายการต่างๆของคนอื่น
อืมอืม
แล้วมารวมกันแล้วก็มาวิเคราะห์ในเชิงสถิติ
ครับ ครับ
แล้วก็มาจัดอันดับประเทศต่างๆนะฮะ
อืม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 ครับ
ว่าเขาว่ากันยังไง คนว่าประเทศนี้ยังไง
ครับ
เรื่องของ ความเป็นธรรมทางการเมือง
อืม
นะความโปร่งใสในแง่ของมีเคสทุจริตอะไรไหมการทำธุรกิจยากลำบากแค่ไหน
ครับ ครับ
นักลงทุนมีความเชื่อมั่นไหม
อืม
นะฮะมีประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับ
มันก็สัมพันธ์กันหมดคล้ายๆว่าเขาก็มีความเชื่อว่าประเทศที่ โปร่งใสก็คือประเทศที่ประชาชนมีส่วนร่วมได้
อืมอืมอืม
นะฮะและการทุจริตเนี่ยจะเป็นที่รับรู้รับทราบไม่มีการปกปิดกันไม่มีฮั้วกันไม่มีการปิดบังกัน
ครับ ครับ
และการเมืองก็จะต้องเป็นการเมืองที่มีความรับผิดชอบและที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
อืม
rule of law rule of law ก็คือหลักนิติธรรม
ครับ
นะฮะว่า หลักนิติธรรมเนี่ยจะต้องใช้ในประเทศนั้น
ครับ
ไม่มีการบางคนมีอำนาจมากกว่าคนอื่น กระบวนการยุติธรรมสถาบันยุติธรรม
ครับ
ต้องตรงไปตรงมาไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ
ใครเป็นคนมาสำรวจครับอาจารย์
สำรวจเขาก็มีไอ้เรื่องของหลักยุติธรรมก็มีโพลอันหนึ่ง
ครับ
นะคะที่ทำเรื่องนี้เขาเรียกว่า World Justice นะเขาก็ทำมาหลายปีแล้ว
อืม อืม ครับ
ถ้าสมมติเรื่องของธุรกิจมีหลายอัน
อืมอืมครับ
นะคะรวมทั้งของ World Economic Forum
อืมครับ
นะคะเขาก็ดูว่าทำอะไรของ เป็นส่วนใหญ่ดูว่ามีนักลงทุนมีความเชื่อมั่นไหม
ครับ
คนที่อยู่ในประเทศนั้นแล้วมีความรู้สึกยังไง
ครับ
กับการทำธุรกิจที่นั่นนะคะไอ้
อืมอืมอืม
Variety of Democracy นั่นก็ดูว่า
ครับ
ประชาธิปไตย เป็นเต็มรูปหรือไม่เต็มรูปหรือว่ามีปัญหาอะไรไหม
ก็ ครับก็คือดูหลายตัวแล้วก็รวมเป็น CPI อืม
นะคะ ดูหลายตัวค่ะรวมกันก็กลายเป็น CPI
อ๋อเขาก็ดูเป็นภาพรวมอะนะแล้วมันก็สะท้อนออกมากลายเป็นภาพลักษณ์ของประเทศนั้น
ดูภาพรวม นะคะ ใช่หรือว่าบางครั้งเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยดินคิดว่าพวกเราพยายามทำดี
ๆอืม
ถ้าเราทำดีแล้วเนี่ย CPI ยังต่ำก็อย่าท้อแท้
ครับ
นะอย่าท้อแท้อย่าจิตตกอย่าเสียใจนะคะหรืออย่าอะไรมากเกินไปเราทำของเราดีเราก็ต้องทำเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะหมดกำลังใจที่จะทำอะไรต่างๆ
ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ อืม แสดงว่า CPI เนี่ยก็เป็นตัววัดแหละแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือควรทำดีไปเรื่อยๆไอ้ตัวนี้ถ้ามันดีก็ทำให้ดีขึ้นไปแต่ถ้ามันด้อยก็อย่าไปท้อแท้เราก็ทำดีเหมือนเดิม
ใช่ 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 ใช่ใช่ที่ไทยได้พยายามหลายอย่าง
อืม นี่ผมจะถามแล้วทีเนี้ยที่
นะ ในพยายามหลายหลายอย่างที่ดีขึ้นเยอะนะคะ
ครับ อืมอืมครับ
ดีขึ้นเยอะเลยอย่างเช่นเรามีกลไกหลายอย่าง
อืมครับ
นะคะเครื่องมือที่เราใช้กรมบัญชีกลาง
ครับ
นะคะ ตอนที่ มีคณะกรรมการต่อต้านทุจริตแห่งชาติอะไรเนี่ยนะคะเราก็ให้ กรมบัญชีกลางก็ถูก assign ได้รับมอบหมายให้ทำ Integrity Pact
อืม
นะคะ IP ที่เรียกว่า IP แล้วก็ตอนหลังก็
ครับ
COST นะคะคือเกี่ยวกับการก่อสร้างภาครัฐ
ครับ
ก่อสร้างใหญ่ก่อสร้างของภาครัฐหรือว่าการที่จัดซื้อจัดจ้าง2 อย่าง
อืมครับ
นะคะให้เข้าสู่กระบวนการนี้ IP กับ
อืม
COST แล้วสองอันนี้ทำให้เราประหยัดเงินเยอะแล้ว ACT ก็คือองค์การต่อต้านทุจริตภาคเอกชนเขาก็เป็นคนไปช่วยติดตามให้คนไปช่วย
ครับ ตรวจสอบได้
ไปตรวจสอบไปเป็นผู้ที่ไปสังเกตการ
อืม ครับ
จัดซื้อจัดจ้างให้ข้อคิดให้อะไรเลยต่างๆมันก็เท่ากับมีส่วนร่วม
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะในกระบวนการอันนี้ที่ทำกันมาหลายปีเนี่ย
อืม
ต้องชมว่าดี
อันเนี้ยผมไม่เข้าใจมันจะมีเรื่องตัวประเมิน ITA คืออะไรฮะ
ตัวประเมิน ITA เป็นเครื่องมือข
ครับ
องปปช.เอง
อืมครับอืม
นะคะเขาก็สร้างเครื่องมือของเขาให้หน่วยราชการประเมินตัวเองเรื่องความโปร่งใสเรื่องอะไรต่างๆซึ่งก็ใช้มาหลายปีแล้วค่ะทีนี้ตอนนี้ทุกแห่งต้องทำหมดแม้กระทั่งมหาลัยก็ต้องประเมิน
ครับ อืม ครับ
ITA
ซึ่งตัวเนี้ยมันจะส่งผลต่อการสร้างสังคมโปร่งใสสังคมที่ไร้การทุจริตไหมครับ
มันก็ช่วยถ้าทำดีนะฮะแต่ว่าเราก็มีกรณีที่
อืม ครับ
กรมบางกรมอธิบดีบางอธิบดีที่ได้รับคะแนนเต็มดีเด่นอะไรแล้วถูกจับหลังจากนั้นอะไรเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็มันก็อาจจะไม่ได้สะท้อนแต่เรียนว่าเครื่องมือเองเนี่ย
อืม อ๋อ อื มๆๆ ครับ
ให้มีการให้หน่วยงานมีการรู้สึกว่าเราต้องพิจารณา
ครับ
เรื่องนี้ต้องคิดถึงความโปร่งใสเป็นเรื่องดีแล้วก็
อืม ครับความตั้งใจอะดีแล้วความตั้งใจดีแล้วแต่เรามาปรับเครื่องมือให้ถูกต้องให้เหมาะสมสักหน่อยอืม
ความตั้งใจดี ให้มัน ให้คือไม่เป็นไรปปช.
ครับ
ก็คงเข้าใจว่าจะต้องปรับไปเรื่อย
ครับ
นะคะไม่ใช่ยึดตายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเดนคิดว่าสร้างจิตสำนึกว่าเราถูกประเมินเป็นเรื่องดี
อืมอืมอืม อ๋อเออจริงจริงเพราะ
นะคะ สร้างจิตสำนึกให้หน่วยงานต่างๆว่า
ครับ
คุณจะต้องถูกประเมินนะในเรื่องความโปร่งใส
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะ คุณจะถูกประเมินนะในเรื่องของความไร้ทุจริต
โอ้
นะการจัดซื้อจัดจ้างจะต้องดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้อันนี้ขั้นกว่าการประเมินอีกนะคือมันสร้างจิตสำนึกให้รู้ว่าเราจะถูกตรวจสอบนะอืมอืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นหน่วยงานเองก็ต้องเริ่มคิดพอเริ่มคิดมันก็จะมีผล
ครับ ครับแนวโน้มตอนนี้เรามีโอกาสที่จะเห็นสังคมที่โปร่งใสไร้ทุจริตจริงๆยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่มีแนวโน้ม
ไม่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังไม่มีแนวโน้มดีขึ้นเพราะว่าเรียนคิดว่าอย่างเรียนทำโตไปไม่โกง
อืม ครับ
เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะในสอนเด็กเพราะเราเชื่อว่า
อืม
เด็กเนี่ยคืออนาคตใช่ไหมคะแล้วถ้าเด็กเนี่ยเราปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยมให้เขารู้สึกว่าไม่ควรโกงให้เป็นคนดีของสังคม
ครับ อืม ครับ
มันจะติดตัวเข้าไป
ครับ
แต่โตขึ้นมาเหมือนฉีดวัคซีนอะนะคุณฉีดวัคซีนมันเจ็บหน่อย
อืม ครับ
แต่ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นั่น เด็กก็เหมือนกันถ้าได้ฉีด ไอ้วัคซีนของคุณค่าที่ดีแล้วเขาก็เป็นอะไรเตือนเขาได้ตอนเขาโตขึ้นเพราะสิ่งแวดล้อมมันจะยั่วยุเยอะ
ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า
อืม
ในประเทศไทยเนี่ย บางทีก็จะบอกว่าให้การเมืองพลิกเป็นโปร่งใสทันทีนะคะให้บริหารราชการโปร่งใสทันทีมันคงยาก
ครับ
นะคะเราก็รู้กันว่ามันยาก
อืม อืม
แต่ต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปค่อยซึมไปแต่อนาคตและความหวังอยู่ที่เด็ก
ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆครับ อืมครับ
ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะเด็กรู้สึกเรียกร้องความเป็นธรรมมากขึ้น
ถูกต้องอืมอืมอืม
นะคะแล้วเด็กก็ต้องการความโปร่งใส
จิตสำนึกเด็กปลูกฝังดูมีแนวโน้มและถ้าคนในยุคปัจจุบันอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองหรือภาคเอกชนเองจะมีส่วนยังไงในการช่วยสร้างสังคม
ใช่ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ
โปร่งใสบ้างครับ
ก็ต้องภาคเอกชนก็อย่างแอคนี่ก็ชื่นชมเขานะเขาก็พยายามทำหลายๆอย่างก็แอคก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมว่าก็พยายามต่อสู้นะคะ
อืมครับ ครับ อืมอืม
โดยมีทั้งแต่มิติป้องกันมิติอะไรต่ออะไรก็บางทีก็ partner กับเรา
ครับ
นะคะ
อืม
หรือเดี๋ยวนี้เขาใช้ AI นะคะ
ในการตรวจจับ
ไปตัวจับให้ก็ พยายามกระตุ้น
ครับ
ให้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะก็เป็นสิ่งที่ดี
อืมอืม ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเรียนคิดว่ามันต้องทำให้สเกลกว้างขึ้นทำในโรงเรียนเลย
มีเด็กมีเอกชนและรัฐบาลนะครับจะมีส่วนได้ยังไงบ้าง
รัฐบาล
กฎหมายอย่างนี้เหรอ
ทุกรัฐบาลทุกชุดก็บอกว่าจะต้านคอร์รัปชันนะ
ครับ อืม
ไม่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
ต่อต้านอืม
จับคอร์รัปชันแต่ว่า
อืม
จะไปถึงสุดซอยไหมไม่รู้นะฮะอันนี้เราก็ต้องแล้วแต่ว่าดินคิดว่ารัฐบาลก็ต้องฟังประชาชนนะ
ครับ อืม
ถ้าประชาชนไม่เอาด้วยถ้าเสียงประชาชนดังขึ้น
ครับ
มันก็ต้องมีการสะท้อนยิ่งสมัยนี้
ครับจริงครับอืม
ใช่ไหมฮะต้องฟังบ้าง
อืม
ต้องฟังบ้างแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เสียงประชาชนดังพอไหม
ครับ
ในเรื่องคอร์รัปชันตอนนี้เราเป็นห่วงกันเรื่องปากท้อง
อืม
นะมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะความเป็นอยู่ของคนความอยู่รอดใช่ไหมฮะเขาก็คิดถึงแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
เศรษฐกิจมาก่อนเศรษฐกิจมาก่อนละเลยประเด็นทางสังคมคือความเป็นคนดีเรื่องจิตสาธารณะเรื่องเสียสละเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ต้องช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันรณรงค์
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
งั้นในความเห็นของอาจารย์ทีนี้เราจะมี วิธีการหรือจะบอกคนรุ่นใหม่อย่างไรหรือว่าจะทำยังไงให้เขายึดมั่นกับแนวคิดอันเนี้ยครับ
ไม่ได้คิดว่าเราต้องไปบอก
ครับ
เราให้เขาทำ
อืม
ให้เขาปฏิบัติเลยนะคะมีเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมเขาก็พยายามให้เด็กคิดถึงเรื่องคุณธรรมให้ทำในวิธีต่างๆให้คิดกันเองเนี่ยว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องดีแต่ที่สำคัญคือทุกๆโรงเรียนจะต้องมีอะไรให้เด็กคิด
ครับ ครับ อืม อืม
แล้วก็มีการชี้แนะแล้วให้ไปทำนะคุณต้องการที่จะไม่เอาเปรียบคนอื่น
ครับ อืม
นะยังไง
ครับ
นะที่ความเป็นธรรมไอ้เรื่องของ กระบวนการยุติธรรมจะต้องเที่ยงตรงไม่ได้เลือกปฏิบัติมันต้องมาตั้งแต่ชีวิตเล็กๆละ
อืม
สร้างมาตั้งแต่วัยเด็กแต่ค่านิยมหลักๆที่โตไปไม่โกงสอนคือที่ต้องการให้ปลูกฝังก็คือ ซื่อสัตย์อันนี้แน่นอนนะฮะความซื่อสัตย์สุจริตอันที่สองคือจิตสาธารณะ
อืม ครับ ครับ
นะข้อที่สามคือความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นจิตสาธารณะนี่สำคัญ
ครับ อืม
กับความรับผิดชอบไปด้วยกันไม่ว่าเราทำอะไรเรารับผิดชอบให้มากที่สุด
ครับ
นะฮะแล้วข้อที่สี่ที่เราคิดว่าสำคัญก็คือว่าเรื่องของความเป็นธรรม
เหมือนอาจารย์เห็นความหวังเห็นแสงสว่างอยู่ตอนนี้
<laughs> เห็นนะว่าเห็นจากเด็กฮะแต่ต้องใช้เวลาเรียนว่า
อืม อืม
เรียนแก่จนตอนนี้รู้สึกว่าแต่ก่อนนี่แหมอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทันที
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวนี้แก่แล้วรู้ว่า ค่อยเป็นค่อยไปแต่ต้องมันทำต้องไม่
ครับ ค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคง
มั่นคงและยืนหยัดยึดมั่น
อืม ครับ
นะฮะยึดมั่นยืนหยัดต่อเนื่อง
ครับ
นะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะ รายการ Corruption Hunter สู้หยุดโกงสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตาม Corruption Hunter ได้ใหม่ในตอนหน้า จะมีเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับการปราบปราม และป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในประเด็นใดบ้าง พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ